เพื่อที่จะได้ทำจิตใจให้เป็นสมาธิส่วนส่งรู้ดวงวิญญาณสังขารสรีระสังขารร่างกายของท่านพระณัฐพัฒน์ กตธมฺโม ที่เอ่ยพร้อมกันนั้นโอกาสข่าวครั้งสุดท้ายเกล่าวกับผมขอกล่าวไหว้สารัตนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูวิสิทธิวรนาถเจ้าคณะอำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายได้จุดชนวนในการประชุมเพลิงขออาราธนาด้วยความเคารพครับ พฤกษกภกาสรปีกกุญชรรันปลดปรง โททนเสน่ห์คงสำคัญหมายในกายมี นรชาติชีวังวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา
นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุปัจจโยอัลลมานาปัจจโย ปฏิปัจจโยอนันตรปัจจโยสหนันตปัจจโยอัญญาปัญญปัจจโย ยาปัจจโยอุปนิสัยปัจจโยปุริสปัจจโยปัจจตปัจจโยอาเสวนาปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชนะปัจจโยมาคาปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิกาตปัจจโยอวิกาตปัจจโย เสขาโยโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุฒา ชิโนจันตารโอธรรมาวัฏันติ วัณโณ สุขัง พะลัง
ก็ผมขอกราบขอบคุณด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับด้วยความเมตตาจาก พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูวิสุทธิวรนาถเจ้าคณะอำเภอเวียงเชียงรุ้งตลอดถึงคณะสงฆ์จากจังหวัดเชียงรายทุกรูปนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของคณะอาจารย์ผู้บริหารเจ้าหน้าที่พระนิสิต คณะพระพุทธศาสนาสาขาวิชาพระพุทธศาสนาวิทยาลัยสงฆ์เชียงรายนะครับ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ โดย ของท่านพระครูกิติพัฒนานุยุทธ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนะครับเลขาศูนย์บัณฑิตนะครับตลอดถึง ท่านผู้อำนวยการสำนักงานวิชาการท่านพระครูปริยณปริปริยัติบัณฑิตนะครับแล้วก็ ในส่วนของพระครูวีรศาสตร์ไพศาลด็อกเตอร์นะครับประธานหลักสูตรสาขาวิชา แล้วก็ท่านที่เคารพทุกท่านนะครับที่ได้เดินทางมาร่วมส่งสการในคราวครั้งนี้นะครับขอขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับในนามเจ้าภาพต้องขอกราบขอบคุณด้วยความเคารพในโอกาสนี้เลยนะครับขอกราบขอบคุณและสวัสดีครับ
มาแล้วนะพี่ เออมาผมกำกำการน้ำมันพี่มาเป็นหยังพี่ว่าห้ามมาเป็นหยังเออว่ากำกำการน้ำมันถ้าผมพี่กำการน้ำมันเลิกพี่เนาะ กำการน้ำมันให้มางานผม บอกเพื่อกันเดี๋ยวไหนหูเพื่อออก ไหนหูเพื่อออก ไหนหูเพื่อไงเหรอ ไหนหู ไหนหู กำกำการน้ำมัน แก้น้ำมัน กำการน้ำมัน เอาเอาต้องหนาๆเราแตกอย่างนี้เรา มันตัวใหญ่มันอ้วนมันมันหนัก มันไม่ไหวถ้าถ้าเขาฉีดยาไม่ยาก บาดจีบาดจี ถ้าฉีดยามันจะไม่อ่ะ ต้องเอาไม้เสียบไม้แทงมันก่อน เอาเสียบนี่มันเลยหน่อยมันจะแข็ง
มันมันน่า
มันหนักเลย
แล้วปิ้นอยู่เลย
ถ้าฉีดยาเนี่ยต้องยามไปหัก ไม่นั้นไม่ เอายาเอาไม้สองครั้ง ต้องไม่ขอ
งั้นเดี๋ยวเราละ
ไปแล้วทำอะไรไปแล้ว
เดี๋ยวก็มี
เวลาหลุมตก มันเวลามันลงมันลงมันอ้วนโดดเขาโดดห้ามอย่าพูดบอกหัวอะไรมันไปอยู่ ถ้าแม่เขา คือมันรักยิกนะ ปล่อยมัน เขาบอกมันล้ำอยู่อ่ะ จากเท้ากับ อ่ะ อ่ะ แค่นี้ก็ แค่นี้ ที่เขาจะถอดทิ้งมา ที่เป็นดอกยางอ่ะ ดอกยาง มันใช่งานอยู่ต่อต่อไปข้างหน้านักเลย เดี๋ยวเขาจะเขาเขาช่วยที่ เพื่อของเขาไปช่วย เออเนี่ยของ เออแล้วเขาก็ต้อง มาเดียวถ้าแปลงเขาแปลงเพื่อเดียวพวกเดียวเอาหม้ออ่ะ ของเทศบาลที่เขาดีๆเขาเวลาตกแต่งวัดว่าอารามมีงานมีอย่าง มีแขกมาดูงานดูอย่างเขาก็จะเอาไปซัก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  เออเอาไปยืมแล้วของเทศบาลแล้วของตำบลไง ถ้าขั้นติดตำบลเจ้าของคนอ่ะ เทศบาลก็ เทศบาลมาเลยแล้วก็ขอติดลงว่ามันเป็น หน้าที่ของเขาที่จะต้องมาดูแลอย่าง ของรับผิดชอบ บุญนี้เขา อย่างของ หลังใจนะเออในด้านนี้เขาจับกันเดี๋ยวถึงนั้นนะ เกิดจากไอ้มากู้อย่าง เจ้า คนที่ห้าประสาทเนี่ยครับ เออคนคนที่ฮักที่ที่ที่ประสาทมันกับตาเขาไม่ได้ ที่คนตายทางมันมึงเข้ากับว่า ต้องเออเนี่ย ที่ นานนะมันใช้อกแดงดอกเก้งอ่ะสูงมันอ่ะ เออเนี่ยตัว มันใหญ่ผมรู้ไปแล้ว มันเป็นเขาหัวที่ตะเขา เนี่ย มันนี่สอบครับ มันมันไม่เจ้าหน่อย มันต้องไปอยู่อบอยู่ในห้องเย็นมันตื้น ก็เลย หน้าท่วมครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปต้องใส่ หมูเนี่ยงานหมูเนี่ยผมจะคนดูแล เป่า อัดไฟเข้า หลวงแห้ง หมูหมูประสานนี่สิหมูหมูเนี่ยหมูหมู หมูแล้วเขา เราจะหมดเลยครับเรา เรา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  เออบอกเรื่องเพราะว่ามันเมามาที่ประกาศ เปิดอะไรเราต้องมัน มันมีหลายเจ้ามันเลยต้องแข่งขันกัน เออเหมือนเราอย่างยืนนั้นเนาะ มันคือแต่มันคือเนี่ย ปกติจริงอ่ะจริงๆเต้าคนหนา มาหมอกเงินคือนี่ คือจังหวัดคุณคุณ เออจังหวัดมาหมอก หมอกเงิน หมู่บ้าน เออ หลายหลายอย่างอยู่ เจ้าเจ้าภาพ
ไปเด้อ นี่เด้อ
นักนักนักคนคน